นี่ครับ ซอย 19 นะครับ บรรยากาศยามเที่ยงครับ เที่ยง ซอย 19 นะครับ ขายเสื้อผ้าคือกันนะครับ สวย ครับ ชิคกี้พาย ฝนจะตก สุริยานะครับ นี่จะมาเป็นทอง ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณมากๆ นะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ